โอเคทุกคนโอ้โหผมเป็นอย่างนี้วะ มันจะติดหลอดแล้วโอเคทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tractor BOYz นะครับวันนี้ Tractor BOYz มาขอนำเสนอสาระดีความรู้ดีๆเกี่ยวกับวงการของรถแทรกเตอร์นะครับและรอบนี้ผม จะรีวิวนะฮะจะ preview รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ในรุ่นของ TD นะครับ TD 5 Series ว่ามันเป็นยังไงนะครับระหว่างรถตู้แอร์นะครับคันนี้นะครับ กับไม่ตู้คือคันนี้นะครับแหมชี้ลำบากอย่างเลยเว้ย ไอ้ไม่ตู้คือคันนี้นะครับ TD 5.90 แบบตู้นะครับแล้วก็ TD 5.100 แบบ OOS นั่นเองว่ารถแทรกเตอร์ของ 2 คันนี้นะครับ110 แรงกับ1กับ90 แรงนั้นแตกต่างกันอะไรบ้าง อะไรแบบไหนยังไงเดี๋ยวมาลองติดตามชมในคลิปนะฮะแล้วก็นี่เลยทุกคนคันนี้ส่งพรุ่งนี้ <laughs> ได้คันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับคันนี้ส่งพรุ่งนี้นะครับไปที่พัทลุงนะครับขอขอบคุณลูกค้ามากๆที่ เอื้อเฟื้อ <laughs> อุดหนุนร้านของ Tractor BOYz นะครับนะขอบคุณมากๆจริงๆครับโอ้โหใช้ได้ผลจริงครับ90 แรงเป็นรุ่นที่คนให้ความสนใจมากๆ90 แรงตู้แอร์ผมบอกเลยว่า TD ตัวนี้มันปังจริงๆเรามาดูกันดีกว่าว่ารถ TD มันเป็นยังไงบ้าง ข้อแตกต่างมีอะไรบ้างนะครับมาดูกันจ้ะ โอเคทุกคน ก่อนจะไป2คันนั้นนะครับ เรามาดูชุดนี้กันดีกว่าครับ TT 3.50 พัสขนาด50 แรงติดกับใบมีดด้านหน้าแล้วก็เครื่องตัดหญ้า mower นะครับขนาด2 เมตรนะครับทุกคนให้ดูกันก่อนว่าล้นนะครับ ล้นล้อออกมาตัวรถนะครับล้นนะครับตัดทีเดียวทีละ2 เมตรนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้า mower คันนี้เซตนี้รับรถไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับสนใจติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ได้ทุกช่องทางนะครับ โอเค มาต่อกันกับสเปคของรถทั้ง2คันนี้นะครับรถทั้ง2คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดียวกันนะทุกคน เป็นเครื่องยนต์เดียวกันเลยสำหรับ New Holland TT ITD 5.90 นะครับเป็น Turbo Intercooler นะฮะเห็นไหมแล้วก็ไปดูตรงโน้น New Holland นะครับ TD 5.110 110 แรงนะครับเป็น Turbo Intercooler เช่นกันนะครับเดี๋ยวผมมา เปิดกันดีกว่า เปิดกันว่า เป็นยังไงนะครับ เปิดง่ายๆเรามาดูเครื่องยนต์กันเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันทั้งสองคันนะครับ ว่ามีข้อแตกต่างอะไรกันบ้าง เอ๊ะ คันนี้เปิดละเปิดคันนี้ด้วย เนี่ย เป็นเจ้าของร้านนะ ทำได้ทุกอย่างแล้วเจ้าของร้านอ่ะ <laughs> อ่ะ เรามาเริ่มกันที่ คันนี้แล้วกัน90 แรงนะครับ เนี่ย เครื่องยนต์เทอร์โบ นะครับเทอร์โบกับ อินเตอร์คูลเลอร์ตรงนี้นะครับเนี่ยอินเตอร์คูลเลอร์แล้วก็เทอร์โบนะครับเช่นเดียวกัน อินเตอร์คูลเลอร์กับเทอร์โบนะครับคนละเบอร์นะครับ ของ TD 5.110 ดูใหญ่กว่านิดนึงเหรอ คนละเบอร์หรือเปล่าเนี่ยขอดูหน่อยดิ เอ๊ไม่บอกเบอร์ฮะไม่เป็นไร เอาเป็นว่าเทอร์โบน่าจะคนละตัวนะครับเพราะว่าตัวเดียวกันก็คงไม่ได้หรอก <laughs> โอเคเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ทั้งคู่เหมือนกันเป๊ะนะครับแต่ว่า ก็ เรามาดูจุดแตกต่างนะครับ มันก็มี oil อ่ะ แล้วก็มี oil น้ำมันให้อีกตัวหนึ่งนะครับเนี่ยมี oil น้ำมันให้เหมือนกันทั้งคู่ และที่สำคัญนะครับตระกูล TD จะใช้กรองอากาศเป็นแบบ spin tube นะครับ <laughs> ไม่อาจจะ power coil อะ กรองอากาศจะเป็นแบบ spin tube นะครับที่เรียกว่าเป็นกรองอัจฉริยะนะครับสามารถดูดฝุ่นหนักนะครับตัวนี้จะเป็นตัวดูดฝุ่นหนักนะครับให้ออกโดยไปท่อนี้นะครับโดยอาศัย เนี่ยพัดลมหม้อน้ำเนี่ย โดยใส่พัดลมหม้อน้ำเนี่ยในการดูดฝุ่นหนักออกนะครับเป็นกรองอัจฉริยะที่อายุการใช้งานยาวนานมากๆนะครับแต่ผมก็แนะนำว่า เอาออกมาเคาะนะครับน้ำชิ้นนี้นะครับชิ้นหลังเนี่ยเฉพาะชิ้นเนี้ย ชิ้นฝาเนี่ยเอาออกมาเคาะบ้างออกมาเป่าบ้างนะครับแล้วก็เอากรองลูกนอกที่อยู่ตรงนี้นะครับเป่าบ้างนะครับโดยลมแบบเบาๆพอครับไม่ต้องลมแรงนะทุกคนเดี๋ยวผ้ามันขาดนะครับ โอเคเครื่องยนต์นะครับเป็น Iveco นะครับ ซีรีส์ 8,000 ทั้งคู่นะครับทั้ง2คันนะครับเป็น4สูบนะฮะทั้งคู่ด้วยเช่นกัน 3,908 ซีซีเป็นเครื่อง Tier 3ทุกคน เป็นเครื่อง Tier 3ด้วย คันนี้ขนาด 90 แรงม้านะครับและให้แรงบิดที่356 นิวตันเมตรที่รอบเครื่องยนต์ 1,400 นะครับคันนี้ 110 แรงม้านะครับให้แรงบิดที่ 430 นิวตันเมตรที่ 1,400 รอบเช่นกันแต่สิ่งที่ต่างกันอีกอันนึงก็คือตัวนี้นะครับ 90 แรงให้แรงบิดสำรองที่ 32.7% นะครับคันนี้ให้แรงบิดสำรองที่ 30.2% ห่างกัน 2.5% นะครับ ยิ่งแรงม้าเยอะแรงบิดสำรองยิ่งน้อยลงนะครับอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนยิ่งแรงม้าเยอะแรงบิดสำรองยิ่งน้อยลงนะครับ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับทั้งคู่นะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยไอ้ถังเนี่ยถังโซล่าเนี่ยใส่ได้110 ลิตรนะครับถือว่าเยอะมากๆเลยนะฮะสำหรับ น้ำมันนะครับส่วนแรงม้า PTO นะทุกคนเรามาดูเอาค่อยๆเอาไปดีกว่า เนี่ยมาดูคานหน้าครับเป็นคานหน้า CNH เช่นเดียวกันสำหรับทั้งสองคันนะครับแต่ว่าจะแตกต่างกันที่ว่า ล้อหน้าเนี่ย ของตัวนี้จะยางใหญ่กว่านะครับยางเป็น 14.9 นะครับขอบ 24 ตัวนี้จะเป็น 12.4 24 นั่นเองนะครับเป็นยางยอดนิยมตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาเพราะว่าสเต็ปของตัวรถคันนี้มันจะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะฮะ มันก็ต้องใหญ่สิวะใช่ไหม ทีนี้เรามาดูใบมีดด้านหน้านะครับคันนี้นะครับปกติจะใช้ใบมีดด้านหน้าอยู่ที่7 ฟุตนะครับแต่ตัวนี้ลูกค้าสั่งพิเศษมาให้บอกว่า Tractor BOYz ขอ8 ฟุตได้ไหม ผมก็เลยโอเค ลูกค้าขอมาก็จัดให้นะครับ แต่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะทุกคนผมบอกก่อน ใส่ มาเป็น 8 ฟุตนะครับ ขนาดเท่ากันกับ110แรง แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ไม่ค่อยแนะนำนะครับ ผมแนะนำให้ใส่แค่ 7 ฟุตพอ แต่นี้ลูกค้าเขา request เอง อยากได้ก็จัดให้ครับ ไม่ ขอ Tractor BOYz มา มีหรือจะไม่ให้ <laughs> แค่ลูกค้าขอแค่ลูกค้าซื้อครับ ก็ลองขอมาดูว่าอยากได้อะไรจัดให้ได้ก็จะจัด จัดให้ไม่ได้ก็จะบอกตรงๆว่ามันไม่ได้จริงๆนะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของเกียร์กันทุกคน เกียร์ของทั้งสองคันนะมาดูของ 110 ดีกว่า มันดูง่ายกว่า โอเค ทีนี้เรามาดูเกียร์ของรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ทั้ง 2 รุ่นของ TD เนี่ยนะครับ TD ทั้ง 2 คันนี้เป็นเกียร์แบบpower core หรือไม่ใช่ เป็นเกียร์แบบ power shuttle นะครับ เป็นแบบไหน power shuttle เดี๋ยวมาดูนี่ power shuttle ก็คือเป็นเกียร์ที่แบบว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์และไม่ต้องหยุดรถนะครับ เดินหน้าถอยหลังเนี่ย ไม่ต้องเหยียบคลัตช์ไม่ต้องหยุดรถนะครับ ด่าไปได้เลย ขับได้เลยคลัตช์เนี่ยไม่ต้องเหยียบเวลาเดินหน้าถอยหลังคลัตช์ตรงเนี้ย ไม่ต้องเหยียบนะครับ เราแค่มีหน้าที่จับเดินหน้าถอยหลังนะครับ สะดวกสบายมากๆสำหรับเกียร์นะครับนนมีจำนวนมากถึงนี้ตัวนี้3ใช่ไหม เกียร์หลักเป็น3เกียร์3คูณ4ตรงนี้เป็น12นะครับและเกียร์ทั้งหมดมันเลยมี12เกียร์เดินหน้าและ12เกียร์ถอยหลังนั่นเองนะครับและระบบคลัตช์คันนี้เป็นแบบคลัตช์ระบบเปียกเป็นคลัตช์แช่ในน้ำมันนะครับทั้ง2คันเลยทั้ง TD คันที่ไม่มีตู้แอร์ และคันนี้เป็นเกียร์แบบเดียวกันนั่นเองครับเรามาดูตัว control กันดีกว่าเป็นยังไงนะ นี่ไงและนี่ก็คือตัว control ของเกียร์นะครับเป็นแผงเนี่ย แผง control ของเกียร์ว่าจะให้เกียร์เดินหน้าหรือถอยหลังนะครับและจุดก้อนนี้ก็คือเป็นคลัตช์แบบระบบเปียก คลัตช์แบบระบบเปียกนั่นเองนะครับ ผมชอบมากเลยพื้นที่เป็นแบบนี้นะควรเป็นพื้นแบบแฟลตนะครับจะบอกไงเดี๋ยวผมว่ามองว่านะเอาความคิดเห็นส่วนตัวผมนะความคิดเห็นส่วนตัวผมคืองานตุรกีเนี่ยความละเอียดของเนื้องานเนี่ยจะละเอียดกว่างานของอินเดียนะครับแต่ว่าเพียงแค่ มันจะผิดอยู่ตรงเดียวที่บ้านเราเขาไม่ชอบนะครับนั่นก็คือเนี่ยฮะเราดูตรงนี้เพลาล้อหลังที่มันเป็นเพลาย้อยนั่นเองนะครับบ้านเราจะไม่ชอบแบบนี้นะครับผมก็โอเค คุณไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ถ้าเราลองใช้แล้วนะครับมันก็ไม่ได้ต่างจากเพลาตรงกันเลยนะครับสำหรับเพลา แบบย้อยแบบนี้นะครับเนี่ยเพลาย้อยแบบเนี้ย เห็นไหม เพลามันเป็นอย่างนี้ TD นะครับรถที่เป็น TD เพลามันจะเป็นอย่างนี้ ส่วนรถที่เป็น TT นะมาดู TT เนี่ยเพลา TT จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เพลา TT จะเป็นเพลาตรงออกจากเสื้อเพลาเลยเนี่ยตรงนี้เป็นเพลา TT ของ TT Series นะครับและคันนี้ก็คือ TT 4.90 Plus นะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะครับเตรียมส่งแล้วนะจ๊ะที่จริง2คันนี้นะครับก็มีเจ้าของแล้วเช่นกันนะครับ2คันนี้ <laughs> ขายดีจังเลยเดือนนี้แม่ เนี่ยฮะเห็นไหม เขาจะไม่ชอบกันตรงนี้ เรื่องของระบบเกียร์ผ่านไป มาต่อเกียร์อีกหน่อยนึง ที่มันแบบ ไอ้นี่หน่อยนะครับของตู้แอร์นะทุกคน นั่นก็คือนะครับ เห็นไหมเสียงมันน่ารำคาญมากๆเลยนะครับ เนี่ยเรื่องของเบรกมือนะครับ ถ้าเบรกมือเนี่ยตัวเนี้ย มันไม่โดยดึงไว้นะครับเนี่ยผมจะปิดสวิตช์นะ เนี่ยผมปิดสวิตช์แค่ไหนมันก็ไม่หยุดนะนี่ปิดเรียบร้อยนะดึงกุญแจออกแล้วเนี่ย ดึงกุญแจออกแล้วแต่ถ้าผมดึงเบรกมือปุ๊บอีเสียงน่ารำคาญนี้ มันก็จะหายไป เห็นไหม และเสียงตัวนี้นั่นก็คือเสียงเตือนนะครับว่า คุณทำอะไรลงไปเนี่ย คุณต้องมีความ safety ปลอดภัยนะคุณต้องดึงเบรกมือนะเดี๋ยวรถไหลเวลาจอดรถดับรถอ่ะคุณต้องดึงเบรกมือนะ แต่ เสียงมันปี๊ดแสบหูมากเลยทุกคน นั่นแหละมันคือความปลอดภัยของ รถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์ที่ อยากจะสื่อให้ถึงลูกค้านะครับและรถแทรกเตอร์ คันนี้นะครับของ TD นะทุกคน TD นะครับทั้งตู้แอร์และไม่ตู้แอร์นะครับเดี๋ยวผมเดินให้ดู ลองส่องเท้าผมหน่อยดิ มันจะ ปรับพวงมาลัยได้เห็นไหม พวงมาลัยจะปรับระดับได้ว่าจะเอาระดับไหนนะครับโดยที่เหยียบตรงนี้ นะครับแล้วก็เวลาจะตั้งก็คือปล่อยออกเนี่ย สามารถปรับพวงมาลัยได้ทั้งแบบตู้แอร์และไม่ตู้แอร์สามารถปรับได้นะครับและอันหนึ่งที่ชอบมากนะครับเช่นกันนะครับนั่นคือตัวนี้คน เห็นไหม Lift-O-Matic ทุกคนอันนี้แม่งเป็นอะไรที่ดีมากนะแต่ว่านะครับทุกคนงานตัดหญ้าไม่เหมาะเลย Lift-O-Matic เนี่ยเพราะว่าเพลา มันจะยกเร็วมากแล้วทำให้เพลาไฮดรอลิกเพลา PTO ที่มันปั่นอยู่เนี่ยมันจะเกิดอาการงอขึ้นแล้วเกิดอันตรายเกิดความเสียหายได้ดังนั้นถ้าใครใช้งานตัดหญ้าห้ามใช้ Lift-O-Matic นะครับจำไว้นะทุกคนนะโอเคนะ โอเคเรื่องของตู้แอร์ TD 5.90 เนี่ยตัว cab เนี่ยผมทำรีวิวไว้แล้ว ยังไงก็ไปดูกันได้นะทุกคนนะสำหรับระบบเกียร์ของ PTO คันนี้นะครับก็จะมีทั้งหมด2เกียร์นะครับ2หรือ3ดี2เกียร์นะครับมีทั้งหมด2เกียร์นั่นก็คือ540รอบนะครับแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือ PTO ที่รอบล้อหมุนเท่าไหร่นะครับ PTO จะหมุนตามรอบล้อของเท่านั้นนั่นเองนะครับนี่คือเกียร์ PTO คาสปีดแบบหมุนตามรอบล้อแต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นของตระกูล TD ในเรื่องของเกี่ยวกับ PTO นั่นก็คือสิ่งนี้ครับทุกคน ทุกคนเห็นตัวนี้ป่ะที่ผมชี้อยู่นะทุกคน อันนี้คือตัว sub tank ของระบบ PTO นั่นเองนะครับ ตัวนี้ช่วยอะไรนั้นนะฮะช่วยลดแรงกระแทกนะครับ ที่เกิดจากการทำงานของ PTO เวลาสับทางปาล์มนะฮะสมมตินะสับทางปาล์มแบบปักปักไปโดนตอไม้อย่างเงี้ยปึ้งเข้าให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นน้ำมัน sub tank ให้กับ PTO นะครับเรียกได้ว่ารักษาให้ PTO ของคุณนั้นมีอายุการใช้งานที่ยืนยาวนั่นเองนะจ๊ะ มันว้าวว่ะล่ะทุกคนแม่ระบบ sub tank ของ PTO โหดว่ะ คือเอาที่จริงอ่ะที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่รถไม่ดีนะทุกคน มันเป็นรถที่ดีมากๆนะครับ และเดี๋ยวจะมีข่าวดีเร็วๆนี้ในปลายปีเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ TD นะครับ ติดตามช่องของ Tractor BOYz ไว้ ติดตามช่องทางของนิวฮอลแลนด์สายใต้ไว้ เดี๋ยวได้เจอแน่นอนกับสิ่งดีๆ ที่มีให้กับ TD Series นั่นเองนะจ๊ะ ทีนี้ผมขออ่านเลยแล้วกันนะทุกคน เพราะว่า มันเป็นเรื่องของตัวเลขเราจำไม่ได้นะครับ นั่นก็คือเรื่องของปั๊มน้ำมันไฮดรอลิกนะครับคันนี้เป็นแบบเฟืองปั๊มนะครับ และมีแรงดันน้ำมันไฮดรอลิกที่สูงถึง 2,756 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว อ่านเลยแล้วกันนะอัตราการไหลสูงสุดอยู่ที่ 51.7 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็มี Lift-O-Matic นะครับ มีทั้ง position control แล้วก็ draft control นั่นเองนะฮะ ก็ รีโมทวาล์วนี่เรามาดูรีโมทวาล์วรีโมทวาล์วเราจะมีให้ 2 จุดนะครับ จุดหนึ่งเป็นใบมีดด้านหน้าอยู่แล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือจุดอยากไปใช้น้ำมันอะไรก็ได้แล้วแต่นะครับ และอีกอันหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัวนี้เลยทุกคน เนี่ยตัวนี้ก็คือตัวกำหนดความสูงต่ำของ Lift-O-Matic นั่นเองว่าอยากให้ Lift-O-Matic มันสูงต่ำแค่ไหนก็สามารถปรับตรงนี้ได้ ที่ผมบอกว่างานตัดหญ้าใช้ได้ไหมจริงๆถ้าเราปรับตรงนี้นะมันก็ใช้ได้นะครับ ปรับให้มันบอกว่ายกเตี้ยที่สุดละไม่ต้องยกสูงอะตรงนี้เราก็ปรับใช้ได้นะ เอาใหม่แล้วกันผมขอถอนคำพูด <laughs> ขอถอนคำพูดนะใช้ได้นะครับ รุ่นนี้เป็นกระบอกแบบนะครับ นี่เลยยกข้างนอกแล้วก็ยกข้างในด้วยนะครับ แต่ว่ามีกระบอกช่วยยกซับอีก 2 จุด ซึ่งสามารถยกน้ำหนักได้สูงที่สุดถึงนะครับ 3,565 กิโลกรัมนะครับ ทั้ง 2 คัน3 ตันกว่านะครับ ทั้ง TD 110 นะครับ แล้วก็ TD 5.90 นะครับ ยกน้ำหนักได้เท่ากันเลยทุกคน ความแตกต่างอันต่อมาก็คือยางล้อหลังนะยางล้อหน้าผมบอกไปแล้วใช่ไหม12.4 กับ 4.9 นะครับ ยางล้อหลังจะเป็น 18.4 34 นะครับสำหรับ 110 แรงนะครับ แล้วก็ 18.4 30 สำหรับ TD 5.90 ตัวแคปนะครับ มาดูน้ำหนักของตัวรถกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับมีตู้แอร์หนักอยู่ที่ตัวรถเปล่านะ ไม่รวมเหล็กถ่วงไม่รวมอะไรเลย ตัวรถเปล่าๆอยู่ที่ 3 ตัน 700 นะครับ 3,700 กิโลกรัมคันนี้อยู่ที่ 3,650 กิโลกรัมห่างกันแค่ 50 กิโลกรัมเท่านั้นนะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ 2 คันนี้นะฮะ ร้อน เอาละทุกคนก็สำหรับท่านใดที่สนใจรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับสามารถติดต่อได้ที่นิวฮอลแลนด์สายใต้ได้ทุกช่องทางครับ มาเจอกับโปรโมชั่นดีๆของร้านของ Tractor BOYz นะครับว่ามันมีอะไรดีกันบ้างนะครับ โปรโมชั่นรับรถออกเงิน โปรโมชั่นใช้เงินออกรถเนี่ยรับรถเนี่ยไม่กี่บาทครับทุกคนลองติดต่อมาได้ในทุกช่องทางของ Tractor BOYz และในทุกช่องทางของนิวฮอลแลนด์สายใต้นั่นเองครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับช่วงนี้ผม จะบอกไงมันหมดไม่ค่อยมีคลิปลงว่ะมันเหมือน feel มันอยากจะทำคลิปมันน้อยลงอ่ะหลังจากจบงานไอ Agritechnica เอเชียใช่ไหมมันเหมือนกับการทำคลิปของผมมันน้อยลงต้องขออภัยทุกคนด้วยแต่ว่าเร็วๆนี้นะครับผมจะมีไปเยือนที่อิตาลีนะครับในเดือนพฤศจิกายนนะครับรอติดตามชมได้กับงาน IMMA นะครับสนับสนุนโดยม้าบินเปกาซัสนะครับแล้วก็จะมีสปอนเซอร์อื่นเข้ามานะครับแล้วก็อีกอันนั่นก็คือนะครับงาน Bauma ที่ประเทศจีนนะครับอันนี้ถ้าเป็นไปได้ผมก็จะไปเหมือนกันในเดือนพฤศจิกาเมียด่าแน่นอน <laughs> ไปอิตาลี12วัน ไปจีนอีก5วันนะครับรวมทั้งหมด17วันโอ้โหเมียด่าแน่นอนทุกคนโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับรถแทรกเตอร์นิวฮอลแลนด์นะครับ เดี๋ยว นี่คันนี้ก่อนสำหรับใครที่สนใจนะครับนี่เลย TT 3.50 Plus นะครับใบมีดด้านหน้ากับ เจ้าตัวนี้เลย mower ขนาด2เมตรตัดทีละ2เมตรนะทุกคนบอกกันตัดทีละ2เมตรปกติเราใช้ slasher นะแบบเหวี่ยง จากตรงกลางนะครับถ้าเราใช้เมตร4นะครับแต่ตัวนี้ตัดทีละ2เมตร ข้อดีของมันคือ 1 ประหยัดน้ำมัน 2 ได้พื้นที่เยอะกว่า 3 หญ้าตายดีกว่าสำหรับเจ้าตัว mower คันนี้ รับรถใช้เงินหลักหมื่นเท่านั้นไม่กี่บาททุกคนลองติดต่อมาได้ทุกช่องทางของนิวแลนด์สายใต้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ